ตกลงในที่รองรับด้านหน้าค่ะและเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อครั้งที่หนึ่ง รางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 1 เลขที่ออก
มาแล้วมาแล้ว สาธุเด้อ
สามตัวน่ะสามตัวน่ะจดไว้
4 2 1 4 2 1
มีคนถือบ่ มีคนถือบ่
ครั้งค่ะรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่ 1เลขที่ออก
แต่กูเห็น 521 อยู่เนาะ 421
4 2 1ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่เหมือน 421 วะ
ลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่ 2ครั้งสุดท้ายค่ะ
อู้ 426 ของใคร เกือบ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3
มีแต่429ของผู้ใด
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่3และหลักที่6ออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ
มาลุ้นเลขแล้วพ่อพี่น้อง
ที่ฉันเกิดไม่เจอ
เออมึงอย่าไปทางขาง
ไอ้13 ใบอยู่ใส่
อยู่ข้างใน
เอามาให้กูเหมือน เอา13ใบมาให้เนี่ย มาตรวจให้ประจำ
รางวัลเลขหน้า 3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก
เฮ้ยมีแต่สองเอ้า ออกเลยยังไม่ได้
6 6 6
โอ๊ยอีดอก
อุ้ย
มึงไม่แต่เบิ่นมานี่
6 ฟังอีกครั้งค่ะ
ผู้ใด
อี
รางวัล
ที่
ดอก
เลขหน้า 3ตัว
666 มา
666น่ะ
ครั้งที่
บ่มี
2เลขที่ออก
นี่มีแต่882
ชุดเฮาไม่มีเด้อตองเลขเบิ้ลแบบนั้นน่ะ
รางวัลเลขหน้า3ตัวออกไปครบแล้ว 2 ครั้งค่ะต่อไปนะคะจะ
นี่มีแต่ 676 ใครก็ไม่รู้นี่ 41เนี่ย
เกือบไปแล้ว
ทำการออกรางวัลเลขท้าย3ตัว2ครั้งเงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาทค่ะ
อย่างเลขอย่างนอกโหโห จะบ่มาวันนี้วะ ห่วยห่วยห่วย
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6ค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
อุ้ย มึง966
เออเห็นหมอ โอ้ย
อุ้ยเกือบ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 1
กูตักจะฝากกับไว้แล้วสามบังหัน
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1
เลขสองบ่มีเด้อ
ส่งสอนด้วยจ้า
หลักที่ 3 และหลักที่6ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1ค่ะ
เหลืออีกโอ้ตื่นเต้น หมุนดีๆเด้อแม่เด้อ เออสาธุเด้อ พูดพระพูดเจ้า
ยังไก่สิหอดอะไรถึงสั่น
<laughs> สาธุเด้อคุณพระคุณเจ้า อ้ายเปิดบ่ออกอีกแล้วล็อก
เนื่องจากเจ้าหน้าที่อุปกรณ์ออก
ล็อก
ป้าเมื่อกี้กูหมุนได้อยู่บัดนี้กูเปิดบ่ออก
รางวัลหลักที่ 3นะคะไม่สามารถเปิดฝาตลับบรรจุ
อืม
หมุนแห้งมันน่ะบอก
ลูกบอลออกได้ค่ะ ด้วยอำนาจและหน้าที่ของประธานกรรมการนะคะในขณะที่ทำการออกรางวัลหากปรากฏว่าอุปกรณ์ออกรางวัลชำรุดหรือขัดข้องค่ะหรือว่าจะใช้ออกรางวัลต่อไปไม่ได้ให้เป็นดุลพินิจของท่าน
กับบ่ สลาดสาวเอาโยนปุลงพื้นนั่น มันก็สิโคเลกออกเองกันตัว
บัดปิดอันนั้นก็ปิดได้อยู่
ประธานกรรมการ
เออ
สิปิดแห้งปานนั้นวะ
อ้าวนั่นได้แล้ว
ค่ะและขณะนี้นะคะท่านประธานกรรมการได้ทำการเปิดฝาตลับบรรจุลูกบอลหมายเลขเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็บ่เอา โยนใส่พื้นดังปุลุมันก็สิ เข่งข้างออกอย่างเองกันต่อ
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก
16
1 6 0 1 6
ไหนมี 160 วะ อีเชนยังมีอยู่นี่ล่ะ
ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขท้าย3 ตัวครั้งที่1เลขที่ออก
เชน
60อุ้ยมันมีคนซื้อ60น่ะ
160แหม
เออมันมีคนซื้อ60อยู่ จริงๆอันล่าสุดน่ะอันที่เราถ่ายลงอ่ะ
หาก่อนหาก่อน
มึงลองเปิดบางนี้
ไปนะคะท่านประธานกรรมการ
ผู้ใดซื้อเนาะ
ไม่
จะเสี่ยง
60 อุ้ย
มันมีอยู่ในนี้
ลูกบอลหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ
พี่โลมซื้อ 60 ไหมอ่ะ
มันมีอยู่ในนี้หมดเลย
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ
ของกูน่ะ ผู้ใดถือ
นี่แต่162
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2ค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2
606
บ่มี
มีหนึ่งมาเนี่ยมีหนึ่งว้ายนี่ใครถูกพี่โลมถูก160เห็นไหมเนี่ยเออนี่ไงใบหนึ่งเนี่ย
จริงเหรอกี่ใบ
จะใช้อุปกรณ์ออกิรางวัลหลัก
เล ศพี่ลงที่ไหนอ่ะ
160 นะจ๊ะ
พี่ลงที่ไหน
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 2 หลักที่ 4และหลักที่6
160 หนึ่งใบแล้ว
พี่ลงที่ไหน
ออกรางวัลเลขท้าย3 ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ
เดี๋ยวพูดให้ฟัง 160นะจ๊ะยั่วๆเนี่ย 160 160หนึ่งใบแล้วหนึ่งใบแล้ว 160 160จ้ะ160ค่ะ
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก
3 5 5หุย
3 5 5
อุ้ยอีดอกอุ้ยกูเสียดายมากเลยแล้วกู
5
ทำไมมาออกเลขหลังวะ
ไปกดในนั้นกูไป
รางวัลเลขท้าย3 ตัวครั้งที่ 2
กดเลขหลังแล้วกูไปคืนโพยนะอีเหี้ยโอ้
เอาเหรอ 55 ไม่มีนะมึงเพราะว่าไม่มีอุ้ย
3 5 5
มันมีคนซื้อ55อยู่255น่ะ
รางวัลเลขท้าย3ตัวออกไปครบแล้ว 2 ครั้งค่ะ
อีดอกกูไปนั่งไปคืนโพยเลยอ่ะกูนึกอยู่ว่าจะ
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลข
อุ้ยทำไมมันมีแต่
กูไป
ท้าย
เลขเบิ้ล
คืนโพย
2
วะ
กูไปคืนโพยอีหลี
ครั้งซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ
สบอก33 มีดีบอก
2,000 บาทค่ะ
อีหลีฉันไปคืนโพยนั้นน่ะเพราะฉันไปกดผิดฉันก็เลยไปกดคืนโพย
อ๋อเออทำไมไม่ซื้อไปเลย
ก็มาตกละลอยไปสาวบินเลยก็คือเพราะ3,000ไม่จ้ากูก็พูดแล้ว
ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลัก
โอ้ย
โอ้ยเออมันมาออกอันนี้อ่ะ355เลย
เสียดายมากเลยอ่ะ กูไม่น่าไปกดคืนโพยเลยอ่ะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3และหลักที่4ออกรางวัลเลขท้าย2ตัวค่ะผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัวหลักหน่วยนะคะก็คือดร.
ไม่งั้นก็ได้ตั้ง 40,000กว่าบาท แม่เอ้ย
วรศรี
เอาเลขที่คอยซื้อเด้อตัวหลายๆหนักๆเด้อแม่เอ้ย
ค่ะ และ
สั้น
หลัก10นะคะ ได้แก่ผู้แทนกระทรวงการคลังค่ะนายบุญลือจิตพามเจ้าพนักงานเครื่องคอมพิวเตอร์อาวุโสสำนักงาน
นี่นะจ้า
การคลังค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย
มาแล้วล่างมาแล้วพอสอล่างมาแล้วล่างมาแล้ว
คือสั้นไว้แล้วเนี่ย ดูหัวออกอีกอย่าบัง ศูนย์
มาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ถูกไหมอ่ะ
รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่16สิงหาคม2564 เลข
สามยอ 35เลย
ที่ออก
33 2 3
2 2 3 2 3ใครเอาไป23วะอีบิวมันมีบิน236 23นะกูให้ใครเอาก็ไม่มีใครเอานะ
ฟังอีกครั้งค่ะ
อุ้ยทำไมไม่
รางวัล
หก
เป็นสาม
เลขท้าย2 ตัวงวด
กู
ทำไมไม่เป็น 33วะ
วันที่16 สิงหาคม 2564เลขที่ออก
ก็เธอเห็นด่านเล็บเลเลยก็ว่า 33ไปเนี่ย
2
โอ้23ว่าสิซื้ออยู่เด้
รางวัลเลขหน้า 3 ตัว
ว่ามันอันเป็นแต่อันนี้แหม
ก็เลข 23 แบบไหนอ๋ออีต้ามันถูก
รางวัลเลขท้าย 3 ตัวพร้อมด้วยรางวัลเลข
ไม่ได้ซื้อไปวะ
อีต้ามันได้
ท้าย2ตัวออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปจะทำการออก
2ใบเลยมึง 623น่ะกูให้ใครเอาก็ไม่มีใครเอาเมื่อคืนมันทักมา
รางวัลรางวัลละ 1 ล้านบาท
มันทักมี23ไหมกูบอกว่าเอาดิ
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่1มี2รางวัลค่ะเงินรางวัลรางวัลละ
อุ้ย 24
100,000 บาทค่ะ
อุ้ยทำไมไม่ออก 33
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่1
โอ้สาว
53ก็ได้ก็มาออก23
23ไปอีกโอ้
23ไปอีกอีนี่เฮ็ดไปทั่วอีกแล้ว
เฮ็ดไปทั่วที่ขอป้าเขาลงที่ดี
วิไม่มีอ่ะมึง
เป็นตาห่อนครับบัดนี้
โอ้ย สู
ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้ง 6หลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วค่ะ
มาถือเลขล่างไอ้เหมือนไหน
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธานกรรมการค่ะ
อุ้ยอย่างว่าสองสาม
น้องคนนั้นมันก็หยิบให้นะเออเดี๋ยว
และเมื่อได้ลูกบอลครบทั้ง6ลูกนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหากค่ะ
เลขห้ากับเล
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละ
ขห้ากับเลขสองมันเหมือนกันเนาะมึงอู้เสียดายว่ะ
อันนั้นอีข้างหน้าล่ะ
กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
มันหนักกับหมูเฮ้ยแต่ไหนว่าเขาหลอกไม่เจ๊นำหนึ่งสื่ออันนั้นแล้วหมุนจุดถูก33พาไปหมุนเอา
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเปิดให้ผู้ที่ลงทะเบียนแล้วทำรายการซื้อสลากงวดวันที่
เลข2 มาอย่าง สู้บ่ได้เบิ่งข่าว เขาบอก
1 กันยายน
จะออกข้างบนบ่
2564 ในวันที่ 19 สิงหาคม
<laughs> มันบ่ได้เบิ่งข่าวในเขาเด้
2564 ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะออกข้างบนมึงสาม
และการล่วงหน้าสลากงวดที่
เอากูมา
1
ตัว
งึดแท้
กันยายน 2564 ในวันที่ 20และ 21 สิงหาคม
มันบ่ได้เบิ่งข่าวเบิ่งหยังในเขาเลยเขาเอาเลข 33 0 นั่นล่ะ
2564 นะคะ ผ่านช่องทางของธนาคารกรุงไทยทุกสาขาค่ะ
แล้วสิมันเหลียว แนบตาเหลือแมบ
สามารถทำรายการได้ตั้งแต่ 8 โมงและจะปิดระบบในเวลา 12 นาฬิกาค่ะ
เขาให้เอา 33กับ 35สู้เอามาหยัง 2 เลข 2หมุน
สำหรับ ATM และระบบบัตรใช้นะคะของธนาคารกรุง
ทำยังไงข้างหลังแล้วเห็นถูกต้องแล้วหมุนถูก
โอ้มันน่าสาม
ไทยสามารถทำรายการผ่านคอมพิวเตอร์ และ
โอ้
ของ
โทรศัพท์
ยสามมาแล้ว
โรมถูก
ได้ตั้งแต่
เนี่ย
ของคุณพ่อโรมถูก 1 ใบค่ะ
เวลา 10 ถึง 12 นาฬิกาค่ะ
ว่าจะวิ่งสาม
ทั้งนี้จะต้องนำเงินเข้าสลากเข้าบัญชีเงินฝากที่ได้ลงทะเบียนไว้ก่อนวันทำรายการค่ะภายใน
นะคะ1ใบนะคะ
โอ้ย
เวลา 18 นาฬิกาโดยผู้ที่ทำรายการสลากจองได้แล้วนะคะ
ผมนึกว่ามันถือหวยแล้วเมื่อกี้สามสาม
ไม่สามารถเข้าไปทำรายการสลากซื้อ
อีโหถ้า33 มานะคือแบบ
ในงวดเดียวกันได้อีกค่ะ
คือรวยอ่ะ
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
อีหลี
call center โทรศัพท์ 025289999 ค่ะ
ปังมากวะ
กูบอกกด ไปใส่23แม่งบ่สูจักหน่อย
เนาะ โอ้ผมไปคิดผอนะว่าไม่ถึงสองสาม
และในลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งในวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากนายภาสกรชัยรัตน์รองอธิบดีกรม
ผ่านไปคิดพอเลขแปดอยู่เด้ว่าเลขสามก็เลขแปดเราบ่คิดเลขห้าก็เลขสอง
กูคิดพ่ออยู่เพราะว่า 23
ส่งเสริมอุตสาหกรรมค่ะ จะทำการ
มันประมาณ
เลขก็บ่ได้อัน
เสี่ยงจับลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละ 1 หลักค่ะ
กูอยากไม่แค่แรดออกก็ออกอีหลีแล้วกูให้ผู้ได้เอาก็มีคนเอาเพราะคน
ว่าจะให้ทำการออกรางวัล
23เลขเมื่อคืนไหมเพราะว่าปกติเลขพวก
ในหลักใดนะคะ เสี่ยงลูกบอล
สองใบเลยนะ
23
หมายเลขเรียงลำดับก่อน
23 มันจะ
เออเข้าใจอยู่
หลัง
23 มันแบบว่ามันสิบอ
และนำลูกบอลหมายเลขที่ได้
พวก 2 พวกเลขหลัก 2มันจะขายหมดเร็ว
ไปไว้ที่หลักของตนเองค่ะ
หลัก2หลัก7หลัก8จังซี่ แต่เหลือหม้อตัวหอดมือขึ้น
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาแล้วนะคะ
ให้เอาไปแพ้เอากับมีคนเอา
ได้หมายเลข3ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักพันนะคะเป็นผู้แทนกระทรวงการคลังค่ะนายบุญลือจิตคามเจ้าพนักงานเครื่องคอมพิวเตอร์อาวุโสสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังค่ะจะเป็นผู้เสี่ยง
สูตรเขา
อืม
ลูกบอลเป็นลำดับแรกค่ะ
อย่างวะ ว่าจะได้
คุณพ่อเอ้ยเจ้าอยู่ละตำแหน่งใด
ผมก็บ่ถึง ชื่อข้างบนนะเด้อ
กู
ได้ลูกบอลประจำหลักพันค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลข1ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนค่ะเป็นผู้แทนภาคประชาชนค่ะ
คือบอก 353 ตัวนี้เนาะเห็นไหมคนไหนๆเลย
นางสาวหทัยรัตน์คำ
อีดอก
635 คนก็สิคิดคิดคิดเลย
ศรี ผู้ประกอบอาชีพค้าขายค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับ
คิดบ่ ถือ อ่านกัน
คนก็จะได้อีก
ต่อไป
160ถูกแกถูกเนี่ยมันมี160อยู่พศนี่ไง เนี่ย160เนี่ย2 ใบโอ้ใบเดียว
อืม
ใบเดียวได้จ้าใบเดียวได้จ้า มาแล้วอีก
ได้ลูกบอลประจำหลักแสนค่ะ
อีแม่เอ้ยหมุน เจ้าอย่าเอาเลข 3 กับเลข 5 กับเลข 3 2ตัวเลข5
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วค่ะได้หมายเลข 5ค่ะ
2 ตัวไปอ่านไปไว้หมองอื่นเด้อเจ้ามาอยู่ข้างหลังเด้อหลักหน่วยกับหลักสิบเด้อ
กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบค่ะเป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
3ตัวท้าย
นายวันธนะมหาคีตะเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการสำนักงานสอบสวนและนิติการ
ใช่ค่ะ3ตัวท้าย ของใครอ่ะ
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ต้องเจิมหน้าแล้วแหละเห็นไหม หน้าผากดูรับทรัพย์ขนาดเนี้ย ดูว่าจะได้รางวัลที่1 ว่ะ
ได้ลูกบอลประจำหลักสิบค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลข4ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยค่ะดร.ชัชนันท์ถนอมวรสิงห์ค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยเอเยนซี่เอนจิเนียริ่งจำกัดค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
353
ทราบไปตรง
ได้ลูกบอลประจำหลักร้อยค่ะ
ว่าคนตื่นเต้น ตื่นเต้นเรื่องขัด
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลข2ค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นค่ะพลตรีดร.เจนิตยามรัตน์
โอ้ยมาแล้วโอ้ย
ประจำตัวสมาชิกวุฒิสภาค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
มึงเนี่ยมึงเงินที่มันเหลือ ที่เพื่อนส่งมา 2-3 แผ่นเนี่ยอยู่
ทำไม
ทำไมเขาไม่ซื้อกันวะ
ได้ลูกบอลประจำหลักหมื่นค่ะ และกรรมการท่านสุดท้ายนะคะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยค่ะ หลักที่6นะคะเป็นผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะ นางสาวประภาดาพลเยี่ยมนักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินชำนาญการ
มาแล้ว
โอ้โห
พิเศษค่ะ จะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นขั้นสุดท้ายค่ะ
สั่น ถูกแน่เด้อ
สาธุเด้อ
สาธุ
อีแม่เอ้ยให้พวกขาถึงเลยเด้อสาธุเด้อจิตจิตหลายเด้อให้พวกขาถึงเลยเด้อ
ได้ลูกบอลประจำหลักหน่วยค่ะ
สาธุถึงเลย
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง6ท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้วต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลักค่ะ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
รางวัลที่หนึ่ง
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ รางวัลที่1งวดวันที่16สิงหาคม 2564เลข
สู่กูสั้น
เลขที่ออก
ที่ออก
0 4 6
0 4 6
7 7 มาแล้ว 5
753
7 5 0
5 5 5
0
อุ้ย
50
4 6 7 5 0ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลที่1งวดวันที่16 สิงหาคม
750 750 โอ๊ย อีดอกใครไม่รู้นี่
750
2564เลขที่ออก 0 4 6
046750มึงทำไมไม่เป็น 53 วะ
7 5 0 โดยที่รางวัลที่1มีรางวัลข้างเคียง
โอ้ยขนาด5มาแล้วเหรอ
0 4 6 7 4 9 0 4 6 7 4 9และ
โอ้
0 4 6 7 5 1 0 4 6
ย
โอ๊ย
7 5 1
โอ้750 5ขวบมึงเอ
กู้ว่าแล้ว
ย
รางวัลที่1ที่2ที่3ที่4ที่5รางวัลข้างเคียงรางวัลที่1พร้อมด้วย รางวัลเลขหน้า3ตัว2ครั้งรางวัลเลขท้าย3ตัว2ครั้งและรางวัลเลขท้าย2ตัว1ครั้งออกไปครบแล้วค่ะ
50 พะนะ
เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการออกรางวัลในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมที่ตรวจรางวัลผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีถ้าถูกก็ขอแสดง
53 ไปทางไหนคะนี่
กูบอกว่าให้
ความยินดีด้วยนะครับแล้วก็ขออนุญาตที่จะทบทวนวางรางวัลให้คุณผู้ชมได้ทราบ
หนู 53 หายไปใส่
อ๋อ 65
กันก่อนนะครับสำหรับรางวัลที่2 นะครับ
55 ก็บ่ออก
รางวัลที่2มีด้วยกัน5รางวัลมีดังต่อไปนี้นะครับ6